ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ Asset ไว้นะครับที่เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ให้การสนับสนุนรายการนี้นะครับ Asset ไว้สยามกีฬาคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็เป็นการที่ว่าสนับสนุนนะครับ น้องๆหนูๆที่อายุยังน้อยฮะระดับเยาวชนตั้งแต่ แปด ขวบขึ้นไปสิบ ขวบ สิบสอง ขวบ สิบสี่ ขวบแล้ว สิบหก สิบแปด นะครับก็บรรยากาศคึกคักก็ถือว่าเป็นอนาคตที่สดใสของ ทีมฟุตบอลชาติไทยในภายภาคหน้าและเด็กๆเหล่านี้ก็จะค่อยเจริญเติบโตที่เนี่ยน่าปลื้มใจอย่างคือผู้ปกครองหลายต่อหลายคนเนี่ยมาสนับสนุนนะครับตามมาเชียร์ตามมาดูลูกๆหลานๆนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้ที่ทาง Asset ไว้จับมือกับสยามกีฬาเนี่ยจะช่วยให้พัฒนาต่อยอดนะครับของวงการฟุตบอลไทยเนี่ยได้เจริญเติบโตเป็นแบบขั้นตอนแล้วก็ถูกถูกต้องแล้วก็เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยครับก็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 เชิญชวนครับแฟนๆที่จะสนใจจะมาดูนะครับมันเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับก็ก็อยากให้ให้ช่วยดูแล้วก็มาเป็นกำลังใจกันมากๆนะครับ